จงโผล่มา เฮ้ย โอ้โห ยกไว้อย่างนี้ ยกไว้อย่างนี้ก็สีแดงสิครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights ทู กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดหาตัวละครใหม่
私はもう誰にも止められないわ。
อวตารแห่งเนสตาเซอิน ประเภทสมดุลสาวสวยสุดเซ็กซี่ร่างใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับอวตารแห่งเนสตาเซอิน จะเป็นตัวละครระดับตำนานมีบทบาทมากใน meta พี พี ใหม่ที่จะเข้ามา ก็ พี พี ใน meta นี้นั่นแหละ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งตัวที่มี skill สถานะตัวแรกของเกม นั่นก็คือสถานะตาบอด ซึ่งเขาสามารถใส่สถานะนี้ให้แก่ศัตรูทั้งหมดได้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผลของตาบอดนะครับ เมื่อเวลาศัตรูโจมตีจะมีโอกาสพลาดเป้าในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ใช่มีแค่สถานะใหม่นะ skill อื่นๆของเขาก็ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะ skill active ที่ สอง เขาจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด และมอบผลดึงตัวในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วน active ที่ สาม เขาจะมอบผลลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลดลง และขจัดผลที่เป็นประโยชน์ในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ skill active ที่ สาม จะสร้างความเสียหายแบบเดียว คือลดความเร็วในการโจมตีแน่นอนนะครับ และก็ขจัดผลถ้าติดอมตะอยู่ก็ตายอ่ะส่วน ultimate skill จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตวงกลมถึง สิบ เมตร และมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะน็อกดาวน์ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ล้มลงนะครับ ส่วน Passive Skill ของเขาเมื่ออยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จะมอบผลขจัดผลที่เป็นโทษให้แก่ตัวเอง ก็คือล้างสถานะให้แก่ตัวเองได้ และยังมอบผลโล่ป้องกันของเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีให้แก่ตัวเองได้อีกด้วยสร้างโล่ได้ขจัดผลตัวเองได้ โดยที่เขาไม่ต้องใส่ประดับให้ตัวเองเลยนะครับ นี่คือตัวละครระดับตำนานนะ แบบว่าโคตรดี ซึ่งอีกตัวหนึ่งก็มีอีวานนะครับ อีวานเนี่ยยังไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าใน part นี้เราจะมาเปิดแค่เซอิน เมื่อมีเซอินเขาก็จะมาพร้อมกับกิจกรรม mission พิเศษสนับสนุนการพัฒนา จะมีอยู่แค่ สี่ ขั้นเท่านั้นนะครับ ปกติถ้าเป็น mission ก่อนๆเนี่ยเราต้องอัปเกรดตัวละครให้ถึงเลเวล สี่สิบหก เพื่อที่เราจะได้รับเศษ ยี่สิบ เศษ แต่นี้ไม่ต้องแล้วนะครับ แค่เลเวล สี่สิบสี่ ก็จะได้รับ ยี่สิบ เศษไปเลยนะครับเรียกได้ว่าง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนร้านค้าหินวิญญาณเนี่ยก็ยังมีขายเหมือนเดิม และในช่วง เจ็ด วันแรกของการมาของตัวละคร ก็ยังสามารถใช้ ruby ซื้อเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนะครับ เรียกได้ว่าไม่จัดไม่ได้แล้วควรที่ต้องซื้อทั้ง เจ็ด วัน แต่ก่อนอื่นเราก็คือเราต้องเปิดให้ได้ก่อนนะครับผม
自分の運命は切りな
ตู้ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ตู้บนเลยนะ อวตารแห่งเนสตาเซอิน ส่วนตู้ล่างเนี่ยจะเป็นคาริน คารินมันทำไมเนี่ยส่วนตู้อีวานเนี่ยก็จะอยู่ตู้แบบพิเศษ และก็ตำนานบวกแบบเลือกเพิ่มอัตราตู้ทอง เดี๋ยวผมเข้าไปลง rate สี่นะครับเพื่อเก็บ Moonstone ก็น่าจะได้ตัวละครระดับตำนานบวกอยู่นะครับถ้าขยันพอนะเพราะตัว rate สี่มีเยอะอยู่นะครับแต่เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าต้องเปิดให้ได้อวตารแห่งเนสตาเซอินกันก่อนก็เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วย ไอ ดี นี้แล้วค่อยไปต่อกับอีกหนึ่ง ไอ ดี จัดไป roll แรกขอแบบน้ำๆเนื้อๆตัวจงออกมา โอ้โห น่าจะโดนเหมือนเดิมครับ นิ่งกริบหายากเลยนะ skip ไปครับอย่ารอช้าหายากมาสองตัวผมว่าจุดทำเลอาจจะยังไม่ดีพอนะครับต้องสลับสับเปลี่ยนนิดนึง ทำ trick ทำสูตรกดสลับไปสลับมากดไปก่อนหนึ่งใบ skip ไป แล้วเราก็ออกมากลับมาต่อเข้าตู้เรียกอัศวินเพิ่มอัตรากดไปด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ruby หวดไปเลยครับ นิ่งสนิท ไม่โยกไวเลยนะ อาจจะแย่โอ้สีฟ้าด้วยแดงไป อือหืออย่าร้อง จะการันตีทุกรอบจัดทุกงานไม่ได้นะกดไปอีกหวดไป ชิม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  ลุ้นไปอีกรอบหนึ่งโผล่มา โอ้โหเกิน สงสัยต้องกดแบบต่อเนื่องนะฮะ อ่ะ หายากมาสามตัวนะครับกดไปอีก แม่หมอยิ่งเบิ้ลยิ่งยากอ่ะกดไปอีกทีหนึ่ง อืม หกโลแล้วตัวละครยังไม่ออกอย่าบอกนะถึงการันตีจริงไม่จริงรอบนี้แหละกดไป จืบ ชึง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  หายากมาแล้วสักคลิปครับผมหมิงสองตัวกดไปอีก ปึ้ม กดไปอีก ปึ้ม <laughs> กดไปอีก ผมต้องกดอีกนะ ใช่ไหมโอ้โห อยากจะบอกว่าเพชรหมดแล้วนะครับ <laughs> เหลือรูบี้อยู่แค่นี้งั้นมารับตั๋วเปิดฟรีก่อนแล้วกันนะ สิบไปกันหนึ่งตั๋ว แล้วก็เปิดด้วยรูบี้ไปอีกสักครั้งหนึ่ง สรุปแล้วต้องการันตีจริงๆใช่ไหม แดงจงออกมา โอ้โหไม่มีเลยครับ สูตร ผมต้องไปหารูบี้มาเพิ่มเติมนะอย่างเงี้ย หลังจากที่เราไปหาลูบี้มาเพิ่มเติมนะครับก็ได้มาแล้ว ไปเปิดกันต่อดีกว่านะครับการันตีสินะก็คงต้องตามนั้นนะจัดไป โหลที่สิบสามนะครับ จึงสีฟ้านะครับมีกระตุกนิดหน่อยเฮ้ยโอ้โหกระตุก
この力があれ
ด้วยพลังนี้
ばと完全に近づける。
ฉันจะกลายเป็นผู้สมบูรณ์แบบ ต้องอย่างนี้สิเออ
止められない。
แต่ออกมาเพื่อ สิบสามโล <laughs> ต้องมีตัวอื่นแล้วล่ะ มีอีกไหมอ่ะมีอีกไหม โอ้โหไม่มีตำนานบวกตัวอื่นแถมมาเลยครับ เนี่ยโอ้โหงั้นผมเปิดอีกแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้วนะแต่ประเด็นก็คือไม่มาไงใช้รูบี้ไปสิ้นเปลืองมากอุตส่าห์ไปหาเพิ่มกะการันตีมาก่อนการันตีนิดนึงแบบนี้อีวานต้องมาแล้วล่ะจัดมาอืมโดยใบเดียว ผมว่า อีกสักอัน ห้าสิบเอ็ดไป <laughs> ช้ำ ก็ ไอ ดี นี้ประมาณนี้นะครับดูจากทรงแล้วนะเปิดไปสิบสามโลนะครับถึงจะได้เนสตาเซอินได้มาแล้วก็ไปใส่อุปกรณ์ให้เขาหน่อยลอง test ดูบวกยี่สิบเป็นยังไงโอ้ได้เรื่องตายอยู่นะครับ ส่วนทรงองเอว หุ่นเซ็กซี่จัดจัดอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบเปิดอีกหนึ่ง ไอ ดี กันกับ ไอ ดี ตำนานบวกไปครับผม let's go ต้องวัดกันเนี่ยแหละ เปิดไปก่อนครับตั๋วฟรีตั๋วฟรีก็มีดี ผมเปิดถูกตู้หรือเปล่าเนี่ย สีฟ้าแต่แตกแดงจัดมาออร่าแดงไม่โผล่นะครับ กลับมาต่อนะครับผม สลับไปสลับมาสลับไปสลับมา จงโผล่มา เฮ้ยโอ้โหยกไว้อย่างนี้ ยกไว้อย่างนี้ก็สีแดงสิครับ สองโลเท่านั้น สองโลเท่านั้น <laughs> เหลือเปิดเนี่ยมันจะได้ตัวหรือเปล่ากดไปเลยแล้วกันครับมา
この力
เออ
もっと完全に近づけるわ。
ต้องอย่างนี้สิครับผม
私
มาไว
誰にも止められない。
อือหืออะไรจะขนาดนี้ อวตารแห่งเนสตาเซอิน มีไหมตำนานบวก ไม่มีเนาะ <laughs> แหมถ้าออกตำนานบวกด้วยนี่ก็จะแจ่มมากๆเลยนะครับเก็บตั๋วไว้รอเปิดตู้หน้าอีกที่เหลือแล้วกันอันนี้เปิดไปแค่สองโลเท่านั้นเองนะครับและจากที่ดูเนี่ยออกประมาณครั้งที่สิบสามนะน่าเปิดให้ออกอีกตัวอยู่นะครับเพราะดูจากทรงดวงมาขนาดนี้เดี๋ยวใช้ดวงหมดอ่ะกดเปิดตู้แบบพิเศษสักหนึ่งครั้ง ตู้นี้น่าจะเกลือสุดแล้วนะครับอย่าไปเปิดเลยดีกว่า <laughs> พอประมาณ กันก็ไปเชยชมต่อนะครับไอ้ขาดตัวละครตำนานเนี่ยแค่คิดเท่านั้นซึ่งถ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้พวกคิดหรือตัวอื่นๆน่าจะเพิ่มเติมเองนะครับโอ้โหเทียบความต่างระหว่างสอง ไอ ดี นี้มันคืออะไรกันเนี่ยถ้าเรามาลองเทียบเซอินทั้งสามร่างดูนะครับร่างนี้น่าจะเข้าเขาที่สุดแล้วนะ ใช่ไหมโอ้โหดูฮะ อย่างเข้มส่วนอีกร่างหนึ่งเหมือนตัวเล็กไปเลยนะครับตำนานบวก อาจจะเป็นเพราะส้นสูงก็ได้เนาะ แล้วก็อีกร่างหนึ่งนะครับ ธรรมดาในเรื่องความสวยงามของอาวุธก็ต้องให้เซอินร่างนี้แหละชนะขาดดูออร่าของเขา <laughs> มากกว่าตำนานบวกอีกนะครับอย่างว่าเป็นตัวอวยนะตัวละครใหม่นะฮะส่วนจะเก่งมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวค่อยมาลองทดสอบในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆได้ในกีโร่ได้ตรง rate หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผมไปแล้วครับ